ครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องอีสานบ้านนาพาเลาะ ทุกคนทุกท่านครับคลิปนี้บ่าวโทนอยู่ที่ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับพาพี่น้อง เอฟ ซี เฮามาชม นะครับสุดยอดพ่อพันธุ์ในตัวหนึ่งครับดาวรุ่งสายพัฒนานะครับที่น่าติดตามแล้วก็ น่านำไปพัฒนา นะครับเดี๋ยวคนหนึ่งขยับมาทักทายกับเจ้าของควายเจ้าของฟาร์มครับพี่ประยูนครับ พี่ประยูนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอโทษครับผม
ครับผม ครับแนะนำทักทายพี่น้องครับเป็นทางการนะครับ
ประยูนทับสีแก้วเจ้าของ ประยูรฟาร์มครับผม
ครับผมพิกัดที่ตั้งบ้านเฮาครับพี่ยุ่นครับ
พิกัดที่ตั้งบ้านโนนม่วงตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม
ครับผมเบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์หกห้า สองหกเจ็ด ศูนย์สองสี่เก้า
ครับผมวันนี้ก็ รู้สึกเป็นเกียรติแห่งหลายครับที่ได้มาเยี่ยมยามมาชมสุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ก็
ครับผม
หน้าตาล่อครับแข้งขาใหญ่ยาวครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาสอบถามเพิ่นเนาะประเทศนี้ประวัติเพิ่น
ครับผม
ครับตัวนี้เพิ่นชื่อหยังครับ
คือเจ้าสมรักครับผม
เจ้าสมรัก นะครับประวัติเล่าก่อเพิ่มเองนะครับบอกพี่น้องนะครับ
เป็นลูกของ เจ้าอ้นอุทัยอ้นอุทัยเป็นลูกของเงินอุทัยครับผม
อ๋อ
เป็นหลานเงินอุทัย
เป็นหลานเงินอุทัย
ครับผม
พ่อเพิ่นนี่เป็นอ้นอุทัย
ครับผม
ซึ่งอ้นนี่ก็เป็นเป็นลูกของเงินอุทัยนะครับเนาะ
ครับผมเป็นลูกของเงินอุทัย
ครับผม ครับเราแม่เพิ่นนะครับแม่ของตัวนี้เฮาเนี่ยครับ
แม่เพิ่นนี่เป็น คุ้ยสาย เพชรอุดร
ครับผม
ครับผม
อ๋อแสดงว่าสายเพชรอุดรกับสายอุทัยเนาะ
ครับผม
มาเจอกันก็จะได้เจ้าสมรัก
เจ้าสมรักครับผม
ออกมานะครับ ตัวนี้คือประวัติเพิ่นประเทศนี้อายุเพิ่นครับพี่ยุ่นครับ
อายุสองปีเจ็ดเดือนครับผม
สองปีกับเจ็ดเดือนครับส่วนสูงเพิ่นครับ
ครับผม สูงร้อยห้าสิบหกครับ
โอ้ พี่น้องครับ
สูงร้อยห้าสิบหก
ถือว่าตัวนี้ก็ อายุบ่หลายครับความสูงในขนาดนี้ก็ถือว่าอนาคตไกลครับอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวนี้ ประเทศนี้ผลงานในสนามเพิ่นเป็นไงครับเพิ่นได้เคยเข้าสนามบ่
ผลงานในสนามประกวดอยู่นาคำให้ได้ที่สามครับผมนาคำให้
โอ้
ประกวดอยู่โกลเด้นจี้ได้ที่หนึ่งครับ
ถือว่า ครับ
ที่หนึ่งของอำเภอนากลางได้ที่หนึ่งครับผม
โอ้ถือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับผม
น่าจับตามอง
ครับ
นะครับ เดี๋ยวต้องให้พี่ประยูนครับประเทศนี้ บอก ความงามให้พี่น้องเฮา นะครับว่าจุดเด่น
ความงามผมมา หน้าตารอแข้งขาไง
ครับ
สวยไอ้นี่ อัตลักษณ์เต็ม
ครับ โอ้เบิ่งแข้งขาเพิ่นครับพี่น้องครับ
ครับผม
แข้งขาใหญ่ครับ กีบเล็บงามครับ
จีบเล็บบ่ได้แต่งครับผม
บ่ได้แต่งเดิมๆได้บ่ครับพี่
ครับผมเกิดมาเดิมเลยครับบ่ได้แต่งครับ
โอ้เบิ่งครับ ถือว่าเป็นควายงามตามอุดมทัศนีเลยนะครับ นะครับเจอเพิ่นพอเพิ่นไทยแรกคือเพิ่นสะดุดตาเลย นะครับคือได้ความงามความรอว่าง่ายๆนะครับความรอ
ครับ
นะครับ สีกำลังออกงามเลย นะครับ หลังเพิ่นก็กว้างดีนะครับกระดานหลัง
ครับผม
แบนดีนะครับแล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งครับจุดเด่นครับพี่ยุ่นครับถ่ายเพิ่น
จุดเด่นท้ายสวยหางลามงาม
ถ่าย
ครับผม
ถ่ายสวยหางลามหนาลึกครับพี่น้องครับ
ครับผม
แล้วก็สำคัญครับจุดหนึ่งครับ เพิ่นบอกว่าควายที่จ่ายลูกทรงลูกได้เด็ดขาดได้ดีกับลูกอันทาเพิ่น
ครับผม
ครับ ก็คือปาดควายงามเขาบอกว่า หำเสมอเนาะควายงามเนาะครับเนาะเป็นอีกข้อหนึ่งครับ
ครับครับครับหำเสมอ ครับผม
ที่ที่ ปาดควายงามเพิ่นแนะนำมานะครับจะจ่ายลูกได้เด็ดขาดนะครับนี่ครับเจ้าสมรักครับพี่น้องครับ โอ้หน้าตาลอแห้งหลายครับ
รออันนี้รอ
นิสัยดีกับหูเชื่องเนาะ
ครับหูเชื่องครับบ่ให้
ครับ ครับ ตัวนี้ประวัติเพิ่นลึกๆนี่เป็นไงครับ เพิ่นขอดอยู่ฟาร์มมาบ่หรือว่าเฮานำเขามาทางใดบ่
ครับผมผมบีดออกมาเองเลยครับ
โอ
บีดตั้ง้แต่แม่มาแม่แม่มาเองเลยครับ
ครับผม
บีดแต่แม่มันเลย
แสดงว่าแม่เพิ่นอยู่นี่
ครับผมครับผมอยู่ฟาร์มเขาเลยครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งแม่มัน
อยู่ฟาร์มเฮาเองเลย ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวคอยไปเบิ่งแม่เพิ่นในในระดับถัดไปเนาะ
ครับผม
แม่เพิ่นนี่ความสูงอายุแม่เพิ่นนี่
แม่เพิ่นสูงร้อยห้าสิบเอ็ดครับ
โอ้สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
ครับผม
ตัวสมรักนี่เป็นตัวที่ใดครับของเพิ่น
ตัวแรกครับลูกแรกครับผม
อ๋อเป็นลูกแรกของของแม่
ครับผม
แม่เพิ่นชื่อหยังครับ
แม่เพิ่นซื้อโชคชัย
อ๋อแม่โชคชัยเป็นเป็นสายเพชรอุดรเนาะ
แม่โชคชัย ครับผม
ครับที่เฮาคุยเบื้องต้นไว้นะครับตอนเขารายการนะครับ
ครับ
โอ้นะครับพี่น้อง อันนี้ถือว่าได้ ถ่ายทำความงามพี่น้องเขารับชม นะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ กำลังมองหาพันธุกรรมหรือว่าพ่อพันธุ์นำไปพัฒนาต่อนะครับ
ครับ
เจ้าสมรักครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ
อนาคตไกลครับพี่น้องครับ อายุยังบ่หลายครับความสูงในขนาดนี้ถือว่าอนาคตไกล นะครับ เป้าหมายครับเป็นไงครับพี่ยุ่นครับเป้าหมายเฮาครับบอกพี่น้องนะครับ
เป้าหมายก็คือว่าสิเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ครับพ่อพันธุ์ในอนาคตครับผม
ตอนนี้เพิ่นอายุได้สองปีครับ
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนแสดงว่า
สองปีเจ็ดเดือน
เพิ่นผสมได้แล้ว
ครับผมผสมแล้วครับเปิดผสมแล้วค้รับ
โอ เปิดผสมเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ
ได้ราคาเกษตรกรคือสองพันบาทครับผม
โอ้ แสดงว่า
ทับจนกล้วยติดครับ
จนจนพ่อใจจนติดเลย
ครับครับผมจนพ่อใจจนติดครับผม
ครับ เตือพี่น้อง มีแม่พันธุ์อยู่แล้วเนาะอยากได้พันธุกรรม
ครับ อยากได้พันธุกรรมมาเลยครับมาเลย
ของเจ้าสมรัก กับกานำแม่พันธุ์เฮาเข้ามา
ครับมาเลยครับ
ที่ฟาร์มเฮา
บ่ไก่ผมก็มีมีรถไปรับแม่พันธุ์มาครับผม
อ๋อมีรถไปรับให้พี่น้องเฮาพร้อม
ครับผมมีรถไปรับครับ
ครับ
แต่กับบวกน้ำมันนิดหน่อยค่าไปรับ
ค่าน้ำมันนิดน้อยครับแต่ว่าค่าผสมเฮาก็ราคาเกษตรกรเพียง สองพันบาท
ครับสองพันบาทครับผมสองพันบาท
ครับผม ไปเจอพี่น้อง มีแม่พันธุ์อยู่แล้วบ่มีรถมีล่าเนาะ
ครับผม
ก็ ให้โทรหาพี่ยุ่นได้
ครับ ครับผมโทรมาเลยครับ
นะครับโทรมาเลยครับยินดีรับใช้พี่น้องชาวควายเฮาทุกคนเลย
ครับผม
นะครับในเขตพื้นที่อำเภอหน้ากลาง
ครับ
อำเภอเมืองศรีบุญเรืองเนาะ
ครับ ครับผม
หรือว่าอำเภอไกลเคียงจังหวัดไกลเคียงครับพี่น้องครับ
อำเภอใกล้เคียงครับผมรับ
มาเลยนะครับ ตอนนี้ก็รอชมพันธุกรรมรอชมทายาทเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผมมีมีหลายตัวแล้วครับรอทุ่มทายาทครับผม
เพราะว่าเพิ่นกับพึ่ง ครับผมเพิ่นผสมไปหลายยังครับเพราะเปิดโดนยังครับ
ก็หลายตัวแล้วครับหลายตัวแล้ว
น่าจะ จักปีหน้าฝ่าไม้เนาะเดี๋ยวบ่าวโทนขออนุญาตมาอัปเดต
ครับผมปีนาฟ้าไม่แวะอัปเดตลูกเพิ่นครับ
มาอัปเดตทายาทมาอัปเดตลูกเพิ่นนะครับของอ่าลูกของเจ้าสมรักนะครับว่า
ครับผม ครับผม ครับผมเจ้าสมรัก
สีเด็ดสีรอขนาดไหนสีรอคือพอบอ
ครับผม
นะครับ ว่าตัวนี้ก็น่านำไปพัฒนาครับพี่น้องครับโอ้น่าเออกวางครับ
ครับหนูกวงดี
อัตลักษณ์เป็นชัดเจนเลย นะครับเอิกใหญ่เรกวงครับ อ่องข้อชัดเจนครับ กระดานเขาเปิดดี หน้าผากใหญ่หัวใหญ่นะครับโอ้นิ่งแห้งหลายครับ
ครับครับนิ่ง
นะครับเดี๋ยวไปเจอนี้ให้พี่ ประยุน ยางจูงโชว์พี่น้องเขารับชมนะครับความรอความสมาเพิ่นครับพี่ยุ่นครับ
ครับผม ครับผม
นะครับ พี่น้องสนใจก็มาเยี่ยมมาชมตัวจริงได้นะครับ
เอามาเลยครับตลอดดินนี่ต้อนรับตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับซื้อบ้านเน่ากับบ้านนะครับบ้านโน้น
บ้านโนนม่วงตำบลโนนเมืองอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ครับห่างจาก อำเภอเมืองหนองบัวลำพูกับบ่ไกลเนาะ
ครับว่าไก่ครับผม
ครับ ประมาณบ่ฮอดสามสิบโลนะครับเนาะ
ครับผม
สิบห้าโลบ่ไกลครับ เมื่อเช้าบ่ทนแล่นรถมาแป๊บเดียวครับตั้ง จี พี เอส มาแป๊บเดียวครับประมาณจากอุดรมาเจ็ดสิบกิโลครับแป๊บเดียว
ครับ
นะครับถือว่า มาแบ่งปันพันธุกรรม ให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาต่อนะครับ รับพี่น้องที่มีแม่พันธุ์อยู่แล้ว นะครับ ที่ยังไม่รู้ว่าจะเอาพ่อพันธุ์ตัวใดมาทับมาผสมจะได้บลีดออกมาจะได้พัฒนาให้ควายบ้านเฮามันใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ทีนี้ แน่ใจพี่น้องเห็นคลิปแล้วนี่เฮาเฮาเปิด ให้พี่น้องเข้าไปพัฒนาต่อบ่เปิดพี่น้องอยากได้ไปพัฒนาทางอื่นทางไกลจังซี่นะครับ
ก็คุยกันได้ครับคุยกันได้ครับผม
คุยกันได้เนาะ
คุยกันนาคอกได้ครับผม
ใช่ครับ แต่ว่าพี่น้องเข้ากับมาเยี่ยมมาหยามมาชมหลายแล้วนะครับเนาะ
ครับครับก็มีมาอยู่ครับมีมาเรื่อยครับผม
แต่ว่าบางที่ ที่บอทนไปได้ทำพี่น้องก็สอบถามมาว่าถ้าทายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มากอะเราสอบถามเจ้าของฟาร์มเบิ่ง
ครับผมโทรมาได้เลยครับผม
นะครับว่า แบ่งบอเปิดบอนะครับตัวนี้ก็เฮาบ่ได้ปิดกันเนาะเฮาก็เปิดใจ
ครับครับ บอครับบ่ปิดกันครับมาเลยครับ
เปิดใจพี่น้องเฮานะครับถ้าชอบพันธุกรรม
คุยกันได้ครับผม ครับผม
นะครับของสายเงินอุทัย
ครับผม
นะครับ ก็โทรมาหาพี่ยุ่นได้ครับมาชมมาเบิ่งตัวจริงได้ นะครับ เอาสุดท้ายครับไปเทนี้เดี๋ยวให้พี่ยุ่นเนาะฝาก ถึงพ่อพันธุ์เฮานะครับฝากถึงพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการพัฒนาควายไทยเฮา
ครับผม
ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับฝากถึงพี่น้องนะครับ
พี่น้องซุ่มสิจากเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกะ ผมมีควายมีควายแล้วก็มาเสื่องได้ครับผมสองพันบาทตาม สบายคือเสื่องให้ติดเอาไงว่าบ่มันเสื่องสามเสื่องให้ติดเลย
ครับ
ครับผม
จนพอใจไปแล้วเนาะจนจน
จนว่าพ่อใจว่าติดแล้วจังคอยว่าเออติด
ครับ
ครับผม
จนสังเกตอาการมันมาเป็นสัตว์แล้วเนาะผ่านสองสามรอบแล้วเนี่ยคือ
ครับผม ครับ
ติดแท้
ครับผม
นะครับ นี่ครับถือว่าเป็นราคาเกษตรกร นะครับพิกัดที่ตั้งเฮาอีกรอบนึงนะครับพิกัดบ้านเฮา
พิกัดที่ตั้งบ้านโนนม่วง ตำบลโนนเมือง อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
ครับผมเบอร์โทรพี่ประยูรครับ
ศูนย์หกห้า สองหกเจ็ด ศูนย์สองสี่เก้า
ครับ
ประยูรฟาร์ม
ฟาร์มควายงามนะครับเนาะ
ครับผม
ยินดีรับใช้พี่น้องชาวควายเฮาทุกคนเลยครับโทรมาถ้าบ่รับสายถ้าติดตรงธุระอยู่เกี่ยวยงเกี่ยวหยาอยู่เนาะก็
ครับผม ครับผม
สิโทรกลับนะครับเนาะ
ครับครับครับพี่โทษครับครับผม
ครับหรือว่าพี่น้อง อยากมาชมสอบถามเส้นทางก็
มาเลยครับเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
โทรมาได้เลยครับพี่น้องครับ
อยู่ใกล้ทางดำครับผม
ครับติดทางดำทางไปมาสะดวกครับพี่น้องครับ
ครับผม ข้างไปมาสะดวกทางซีเรียนเลย
ครับทางสี่เลนเลยครับ
ครับผม
โอเคครับผมประเด็นนี้สุดท้ายครับบอลโทนคนโกครับจาก ช่องอีสานมนาพะเราก็ขอบคุณพี่ประยุทธ์ลายขอบคุณคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ที่อนุญาตให้เยี่ยมชมนะครับ
ครับผม
ชมพ่อพันธุ์เฮานะครับพี่น้องเฮาชมแล้วสามารถที่จะนำไปพัฒนาต่อได้ นะครับให้ควายบ้านเฮามันหลายมันใหญ่ขึ้นกว่าเก่า นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามช่องบาโทนครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับ ติดตามพบกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปยุนยางยางอีกรอบไหมครับยางบนอีกรอบไหมครับ
มา
ยางคือในสนามประกวดเลย
มา
นะครับ ติดตามถ้ามีสนามประกวดครับพี่น้องครับเจ้าสมรักกับฝากไปในใจพี่น้อง เอฟ ซี เฮาในเด้อครับ เพื่อพี่น้องไปทำงานต่างประเทศนะครับพ่อแม่เฮาอยู่ บ้านเฮานะครับมีแม่พันธุ์อยู่แล้วก็ สนใจพันธุกรรมก็นำมาทับมาผสมได้นะครับในราคาเกษตรกรเพียง สองพัน บาทเท่านั้นครับ นะครับเจ้าสมรักครับ อนาคตไกล นะครับเมื่อนี้ก็ มีพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาเชียร์กำลังใจไล่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ตามเชียร์กำลังใจมื่อนี้ครับดีใจแห้งหลายนะครับแล้วมาเยี่ยมมายามพี่น้องเข้าทางอำเภอนากลาง นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูเฮานะครับ ท่านนี้ก็มีแต่ควายงามครับหลายคักแน่ นะครับ เอาประเทศนี้จะได้เก็บภาพนิ่งนะครับประเทศนี้
ครับผม
แล้วก็ขออนุญาตอันคุณพ่อครับอายเพิ่นมาทารูปน้ำกันเนาะหลายๆคน